เคยตั้งคำถามกับตัวเองหรือไม่ว่า เหตุใดใจจึงวุ่นวาย ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องราวอะไรใหญ่โตนัก ทำไมในบางวัน ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะผ่านไปด้วยดี แต่ใจกลับอึดอัด เหมือนมีบางอย่างยังค้างคา ทำไมความสงบจึงหายาก ทั้งที่สิ่งรอบตัวดูเรียบง่ายเหลือเกิน คำตอบอาจไม่อยู่ที่ภายนอก แต่อยู่ในวิธีที่ใจรับรู้และตีความสิ่งต่างๆ หลายคนเข้าใจว่าการใช้ชีวิตเรียบง่าย คือการมีของน้อย พูดน้อย อยู่เงียบๆ ไม่ข้องเกี่ยวกับโลกมากเกินไป แต่หากในใจยังเต็มไปด้วยความฟุ้งซ่าน แม้ชีวิตภายนอกจะเรียบง่ายเพียงใด ก็ยังรู้สึกเหนื่อยล้าไม่สิ้นสุด คำสอนของพระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นว่า ชีวิตเรียบง่ายที่แท้จริง ต้องมีปัญญานำหน้า และปัญญานั้นจะช่วยให้ใจไม่วุ่นวาย ในธัมมปทะพระองค์ตรัสว่า ใจเป็นใหญ่ ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจ หากใจขุ่นมัว แม้เรื่องเล็กน้อยก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ หากใจใสกระจ่าง แม้พบกับอุปสรรคก็ยังมีทางผ่านอย่างราบรื่น ใจเปรียบเหมือนน้ำใสในขัน หากน้ำนิ่ง เรามองเห็นก้นขันชัดเจน แต่หากน้ำขุ่นแม้เพียงแค่หยดเดียว ก็ทำให้ภาพที่สะท้อนอยู่เบื้องล่างหายไปหมด ชีวิตเรียบง่ายที่มีปัญญา จึงเริ่มจากการดูใจให้เห็น ดูว่าขณะนี้ใจรับรู้เรื่องราวอย่างไร ใจตึงไปหรือหย่อนไป ใจแบกอะไรที่ไม่จำเป็นไว้บ้าง ใจยังวงเวียนอยู่กับเรื่องเก่า หรือกำลังพุ่งไปในเรื่องใหม่อย่างไร้สติ เมื่อรู้เท่าทันใจบ่อยขึ้น การเลือกใช้ชีวิตก็จะเปลี่ยนไป หลายคนพยายามเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น แต่ลืมเปลี่ยนวิธีมองโลกให้ชัดเจนขึ้น เปรียบเหมือนคนใส่แว่นเลนส์มัว ต่อให้ย้ายบ้านไปที่ใหม่ ต่อให้จัดบ้านให้น่าอยู่เพียงใด ภาพที่เห็นก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดี เพราะสิ่งที่ควรเปลี่ยนคือตัวเลนส์ ไม่ใช่แค่ฉากหลังของชีวิต คำสอนในสุทธสูตรย้ำชัดว่า ความบริสุทธิ์ของใจไม่ได้เกิดจากภายนอก ไม่ได้อยู่ที่สถานที่ หรือการทำพิธีกรรมใด แต่เกิดจากการละกิเลสด้วยปัญญา ปัญญาไม่ได้หมายถึงความรู้มาก หรือการท่องจำธรรมะได้เยอะ แต่คือความสามารถในการเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง เห็นว่าอะไรควรเก็บ อะไรควรวาง อะไรควรทำ อะไรควรหยุด อะไรควรคิดต่อ และอะไรควรปล่อยผ่านไป ลองสังเกตในชีวิตประจำวัน บางเรื่องเกิดขึ้นเพียงเสี้ยววินาที แต่ใจกลับหมุนวนกับมันทั้งวัน บางคำพูดของคนอื่น แค่ประโยคเดียว กลับกลายเป็นเงาในใจที่เกาะติดไปทั้งคืน สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากเรื่องนั้นใหญ่โตอะไร แต่เพราะใจยังไม่มีพื้นที่ว่างให้ปัญญาได้ทำงาน การเจริญปัญญาไม่ได้หมายถึงการคิดให้มากขึ้น แต่คือการหยุดวิ่งไล่ตามความคิดที่ไม่จำเป็น เมื่อใดที่ใจหยุด ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีจะชัดขึ้นเอง เปรียบเหมือนบ่อน้ำที่นิ่ง น้ำจะใสจนเห็นก้นบ่อโดยไม่ต้องลงไปค้นหา วิถีชีวิตที่เรียบง่าย จึงไม่ใช่แค่การตัดสิ่งของออกจากชีวิต แต่คือการลดความต้องการภายในใจอย่างมีสติ ไม่ใช่ละเลยหน้าที่ แต่ไม่ยึดติดจนใจทุกข์ ไม่ใช่ตัดความสัมพันธ์ แต่ไม่ผูกพันจนลืมตัว ไม่ใช่เลิกคิดเรื่องอนาคต แต่ไม่หลงทางจนลืมปัจจุบัน ชีวิตที่มีปัญญานำหน้า จะไม่ฟุ้งซ่านแม้เจอกับสิ่งเร้า จะไม่หมุนไปตามคำพูดของคนอื่น จะไม่แกว่งไปตามอารมณ์ของตนเอง จะไม่หลงกับความสำเร็จ และจะไม่จมกับความผิดหวัง แม้โลกจะวุ่นวาย แต่ใจไม่จำเป็นต้องวุ่นวายตาม เปรียบเหมือนเรือที่ล่องอยู่ในแม่น้ำ หากน้ำภายนอกปั่นป่วน แต่ภายในเรือมั่นคง เรือก็ไม่ล่ม ในทางตรงกันข้าม แม้แม่น้ำจะสงบ แต่หากเรือรั่วอยู่ภายในสุดท้ายก็จมได้เหมือนกัน ปัญญาคือเครื่องมืออุดรูรั่วของเรือชีวิต ไม่ให้ใจรั่วไหลไปกับสิ่งที่ไม่ควร การฝึกใจให้มีปัญญา เริ่มได้จากเรื่องง่ายๆ เริ่มจากการเงียบฟังตนเอง เริ่มจากการวางโทรศัพท์แล้วมองฟ้า เริ่มจากการกินช้าๆ และรู้รสของอาหาร เริ่มจากการพูดให้น้อยลง และคิดให้นิ่งขึ้น เริ่มจากการหยุดก่อนตอบคำถาม แล้วพิจารณาว่าจะพูดด้วยใจเมตตาหรือด้วยความหงุดหงิด เมื่อปัญญาเกิดขึ้นในจิต แม้ไม่มีใครบอกว่าอะไรควรทำ ใจก็รู้เองว่าอะไรควรเว้น ไม่ต้องรอใครสอน ใจก็เริ่มปรับตัว ไม่ต้องบังคับตัวเอง ใจก็สงบลงเอง และเมื่อใจสงบ การตัดสินใจจะเปลี่ยนไป จะไม่เลือกเพราะแค่อารมณ์ จะไม่พูดเพราะอยากเอาชนะ จะไม่ทำเพราะอยากเด่น แต่จะเลือกเพราะรู้ว่าอะไรดีจริง จะพูดเพราะเห็นประโยชน์ จะทำเพราะเป็นทางที่ไม่เบียดเบียนทั้งตนและผู้อื่น นี่คือผลลัพธ์ของชีวิตที่เรียบง่ายแต่มีปัญญา ไม่ต้องทำมาก แต่ทุกสิ่งที่ทำเต็มไปด้วยสติ ไม่ต้องเร่งรีบ แต่ทุกก้าวมั่นคง ไม่ต้องประกาศอะไร แต่ใครเห็นก็สัมผัสได้ถึงความสงบที่ฉายออกมาจากภายใน แม้จะอยู่ท่ามกลางโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน แต่ใจยังคงเงียบสงบราวกับอยู่ในป่าลึก นี่คือสิ่งที่คำสอนของพระพุทธเจ้าต้องการให้เข้าใจ ว่าไม่ต้องหนีโลก แต่ต้องเห็นโลกอย่างมีปัญญา ไม่ต้องละทิ้งความสัมพันธ์ แต่ต้องรู้วิธีอยู่กับคนโดยไม่ทุกข์ ไม่ต้องมีชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่ต้องมีใจที่ไม่วุ่นวายจนลืมตน เมื่อเข้าใจเช่นนี้ การใช้ชีวิตจะไม่ใช่ภาระ แต่เป็นการฝึกฝนที่งดงามในทุกวัน ทุกสิ่งที่พบ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย จะกลายเป็นบทเรียนที่ช่วยให้ใจเติบโต ทุกสิ่งที่ละ ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะกลายเป็นพื้นที่ว่างที่ปัญญาจะเติบโตขึ้นมาแทนที่ และเมื่อใจเต็มไปด้วยปัญญาความวุ่นวายก็จะค่อยๆจางหาย เหมือนหมอกที่ถูกแสงแดดส่องผ่าน เหลือเพียงชีวิตที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง นิ่งสงบแต่ไม่เฉื่อยชา เบาสบายแต่ไม่ล่องลอย มีปัญญาแต่ไม่หลงตน นี่คือชีวิตที่ไม่ต้องห่างไกลโลก แต่ใจไม่เป็นทาสของโลกอีกต่อไป เมื่อใจไม่เป็นทาสของโลก ความสุขก็ไม่ต้องรอคอยจากสิ่งภายนอกอีกต่อไป ไม่ต้องรอให้มีใครเข้าใจ ไม่ต้องรอให้ใครยอมรับ ไม่ต้องรอให้สถานการณ์คลี่คลาย เพราะความสุขไม่ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลง แต่อยู่ที่การมองสิ่งเหล่านั้นด้วยปัญญา ธรรมะในธัมมปทะเปรียบไว้ว่า ใจที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ เหมือนเงาตามตัวไม่ห่างไปไหน ไม่ว่าก้าวไปทางใด เงาก็ยังคงติดตาม เมื่อฝึกใจจนคุ้นเคยกับความนิ่งและการพิจารณา ชีวิตประจำวันจะเปลี่ยนไปโดยไม่ต้องฝืน ตื่นเช้าขึ้นมาก็ไม่เร่งรีบ พูดจากับผู้คนด้วยความตั้งใจ ฟังปัญหาโดยไม่รีบตัดสิน ทำงานโดยไม่ลืมพักใจ วางโทรศัพท์แล้วเงียบฟังเสียงภายในตนเอง ทุกการกระทำกลายเป็นโอกาสให้ใจเรียนรู้ เมื่อเจอคนพูดจาไม่ดี ก็เป็นโอกาสให้ฝึกความอดทน เมื่อแผนงานไม่เป็นไปตามที่หวัง ก็เป็นบทเรียนให้ฝึกปล่อยวาง เมื่อเจอกับความเหนื่อยล้า ก็ได้ฝึกเห็นทุกอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่แค่ยอมรับความทุกข์ แต่เห็นความทุกข์อย่างเข้าใจ เปรียบเหมือนนั่งมองก้อนหินอยู่ตรงหน้า เห็นชัดว่าแข็ง เห็นชัดว่าหนัก แล้วเลือกจะไม่แบกมันไปโดยไม่จำเป็น ชีวิตที่มีปัญญาจึงไม่ใช่ชีวิตที่ไม่มีปัญหา แต่คือชีวิตที่ไม่เติมปัญหาให้มากขึ้นด้วยใจที่วุ่นวาย แม้เรื่องราวรอบตัวจะยังคงอยู่เหมือนเดิม แต่ความรู้สึกที่เกิดในใจจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เหมือนเรือที่เคยลอยตามคลื่น แต่วันนี้สามารถใช้หางเสือควบคุมทิศทางเองได้ เหมือนต้นไม้ที่เคยโอนเอ็นไปตามลม แต่วันนี้รากลึกจนไม่ล้มง่ายอีกต่อไป คำสอนในสุทธสูตร กล่าวถึงการไม่ยึดติดในความคิด ความเชื่อหรือแม้แต่ในอัตตา ว่าเป็นหนทางไปสู่ความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริง ในชีวิตประจำวัน เราอาจไม่ต้องละจากโลกเพื่อปลีกวิเวก แต่ต้องละจากการยึดมั่นในตัวตน ที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ ละจากความรู้สึกว่าเราต้องเก่งที่สุด ละจากความคาดหวังว่าคนอื่นต้องเข้าใจเราเสมอ ละจากความต้องการให้ชีวิตเป็นไปตามใจทุกอย่าง เมื่อปล่อยสิ่งเหล่านี้ลง ใจจะเบาเหมือนปลาที่หลุดจากอวน ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องมีเป้าหมาย ไม่ต้องมีความฝัน หรือไม่ต้องรับผิดชอบอะไร แต่หมายถึงการดำเนินชีวิตโดยไม่แบกความยึดมั่นถือมั่นไว้จนล้นใจ เป้าหมายก็มี แต่รู้ว่าสิ่งใดควบคุมได้สิ่งใดควรปล่อย ฝันก็มีแต่ไม่หลงเพ้อ รับผิดชอบก็ยังทำ แต่ไม่ฝืนใจจนกลายเป็นทุกข์ นี่คือความเรียบง่ายที่เต็มไปด้วยปัญญา ไม่ใช่ความว่างเปล่าแบบไร้ความหมาย แต่คือความนิ่งสงบที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ ความเข้าใจที่เกิดจากการเห็นความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง ความเข้าใจที่ไม่ใช่แค่รู้ แต่เป็นการซึมซับอย่างลึกซึ้งในใจว่า ไม่มีสิ่งใดที่ควรแบกไว้ตลอดไป เหมือนคนเดินทางไกลที่รู้ว่า ถ้าแบกสัมภาระมากเกินไปจะไม่ถึงจุดหมาย การวางลงจึงไม่ใช่การแพ้ แต่เป็นการเลือกเดินต่อได้อย่างเบาและมั่นคง ชีวิตก็เช่นเดียวกัน เมื่อใจไม่ยึดติด ชีวิตจะเบาขึ้น ความสัมพันธ์จะดีขึ้น การทำงานจะสงบขึ้น แม้ยังมีอุปสรรค แต่ใจก็ไม่ตกเป็นเหยื่อของมันอีกต่อไป ชีวิตที่เรียบง่ายแบบมีปัญญาจึงไม่ใช่ของหายาก แต่เป็นสิ่งที่เริ่มได้ในวันนี้ เริ่มจากหนึ่งลมหายใจที่ใส่ใจ เริ่มจากการหยุดดูใจในแต่ละวัน เริ่มจากความกล้าที่จะปล่อย เริ่มจากความนิ่งที่จะไม่ตอบสนองต่อทุกสิ่งอย่างทันที เริ่มจากการให้อภัยไม่ใช่เพราะใครสมควรได้รับ แต่เพราะใจเราควรได้รับความสงบ และเมื่อทำบ่อยขึ้นใจจะจำรสของความสงบได้เอง เหมือนคนที่เคยอยู่ในที่อึกทึก พอได้มาสัมผัสความเงียบ ก็ไม่อยากกลับไปวุ่นวายเหมือนเดิมอีก ความสงบแบบมีปัญญา ไม่ใช่แค่เงียบเสียง แต่เงียบความวุ่นวายในใจ ไม่ใช่แค่ไม่พูด แต่ไม่คิดฟุ้ง ไม่ใช่แค่ไม่เถียง แต่ไม่ถือสา ไม่ใช่แค่ไม่แสดงอารมณ์ แต่ไม่มีอารมณ์ที่ต้องระบายออก ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องที่ต้องฝึกให้เสร็จในวันเดียว แต่เป็นการฝึกในทุกวัน เป็นการดูใจในทุกสถานการณ์ เป็นการเรียนรู้จากทุกสิ่งที่พบ จนวันหนึ่ง ใจจะค่อยๆเปลี่ยนไปเอง ไม่ต้องมีใครบอกว่าเราดีขึ้น ไม่ต้องมีใครสังเกตว่าเราเปลี่ยนไป แต่ใจเราจะรู้เองว่าความสงบกำลังเติบโตขึ้นในตัวเราอย่างเงียบๆ และเมื่อถึงจุดหนึ่ง เราจะพบว่า การใช้ชีวิตไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมาย ไม่ต้องวิ่งไล่ตามความสำเร็จภายนอก ไม่ต้องหาทางหนีจากโลก แต่เพียงแค่มีใจที่นิ่ง สงบและรู้ทัน ก็สามารถอยู่ในโลกได้อย่างไม่หลงทางอีกต่อไป ชีวิตที่เรียบง่ายแบบมีปัญญา จึงไม่ใช่การปฏิเสธสิ่งต่างๆในโลก แต่คือการมีสติรู้เท่าทันอยู่ในโลก โดยไม่ให้โลกกลืนใจ ในธัมมปทะมีถ้อยคำเปรียบเปรยว่า บุคคลผู้รู้ประมาณ ย่อมดำเนินชีวิตโดยไม่เร่าร้อน คำว่ารู้ประมาณ มิใช่แค่การพอดีในเรื่องวัตถุ แต่คือพอดีในความคิด พอดีในความต้องการ พอดีในการเสพข้อมูล พอดีในการครอบครอง พอดีในการตอบสนองต่อสิ่งเร้า รู้ว่าเมื่อใดควรหยุด รู้ว่าเมื่อใดไม่ควรพูด รู้ว่าเมื่อใดไม่ควรคิดต่อ รู้ว่าเมื่อใดควรเงียบและวางใจไว้เฉยๆ แม้โลกจะเร่งเร้าให้ต้องรู้มาก พูดมาก แสดงออกมาก แต่ใจที่มีปัญญาจะไม่รีบเร่งตาม เหมือนแม่น้ำลึกที่ไหลนิ่งแต่ทรงพลัง ต่างจากลำธารตื้นที่ไหลแรงแต่ตื้นเขิน การมีปัญญาไม่ใช่การเก็บตัวหรือหยุดเรียนรู้ แต่คือการกลั่นกรองว่าสิ่งใดควรให้ใจเข้าไปยุ่ง สิ่งใดควรผ่านเลยอย่างรู้เท่าทัน เพราะหากใจรับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาโดยไม่เลือก ในที่สุดก็จะเหนื่อยเหมือนคนที่หอบหิ้วสิ่งของทั้งตลาดไว้บนบ่า ชีวิตที่มีปัญญาจึงรู้ว่าไม่ใช่ทุกอย่างต้องตอบสนอง ไม่ใช่ทุกคำพูดต้องเถียงกลับ ไม่ใช่ทุกความคิดต้องตามไปคิดต่อ ไม่ใช่ทุกความรู้สึกต้องมีคำอธิบาย บางเรื่องแค่เห็น บางเรื่องแค่รู้ บางเรื่องแค่ยอมรับว่ามันเกิด แล้วปล่อยให้มันผ่านไปเหมือนลม การฝึกเช่นนี้จะค่อยๆทำให้ใจเบาขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะปัญหาหายไป แต่เพราะใจไม่แบกมันไว้อย่างเดิม บางคนเปลี่ยนที่อยู่แล้วชีวิตยังทุกข์ บางคนเปลี่ยนงาน เปลี่ยนคนรอบข้างก็ยังวุ่นวาย เพราะสิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนคือวิธีมองชีวิต การเปลี่ยนภายนอกอาจช่วยชั่วคราว แต่การเปลี่ยนภายในเท่านั้นที่นำไปสู่ความสงบระยะยาว เปรียบเหมือนคนที่เคยเปิดเสียงดังทุกวัน พอได้อยู่ในความเงียบอย่างแท้จริง จึงเริ่มรู้ว่าเสียงในใจก็สำคัญไม่แพ้เสียงภายนอก เมื่อหันกลับมาดูใจ จะพบว่าแท้จริงแล้ว สิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ความสำเร็จมากมาย แต่คือความสงบที่ยั่งยืน ไม่ใช่การเป็นที่ยอมรับจากทุกคน แต่คือการยอมรับตัวเองได้โดยไม่ต้องพิสูจน์ ความเรียบง่ายแบบมีปัญญา คือการรู้จักความพอดีในแต่ละวัน คือการไม่ตัดสินใครเร็วเกินไป คือการไม่ตัดสินตัวเองรุนแรงเกินไป คือการยอมรับว่าทุกคนก็มีช่วงเวลาของการหลงทาง แต่ก็มีโอกาสกลับมาเดินทางใหม่ได้เสมอ การฝึกฝนเพื่อชีวิตที่เรียบง่ายนั้น ไม่ได้หมายถึงการเดินออกจากสังคม แต่คือการเดินกลับเข้ามาในใจของตนเอง เห็นความคิดอย่างไม่ลำเอียง เห็นความอยากโดยไม่ถูกดึงให้ตกหลุม เห็นอารมณ์โดยไม่ถูกพาไปกับมันทุกครั้ง และเมื่อทำบ่อยเข้าใจจะคุ้นชินกับความนิ่ง จนไม่ต้องพยายามนิ่ง มันก็นิ่งได้เอง เหมือนเด็กที่เคยร้องให้เสียงดัง แต่เมื่อรู้วิธีปลอบตัวเอง เด็กคนนั้นก็จะหยุดร้องด้วยตัวเอง ใจที่มีปัญญาก็เหมือนกัน เมื่อเข้าใจธรรมชาติของความรู้สึก ก็จะไม่พยายามควบคุมทุกอย่าง แต่จะอยู่กับมันอย่างรู้เท่าทัน นี่แหละคือหัวใจของชีวิตเรียบง่ายแบบมีปัญญา ไม่จำเป็นต้องใช้คำสอนซับซ้อน ไม่จำเป็นต้องมีพิธีมากมาย แค่มีสติในวันนี้ มีใจที่พร้อมเรียนรู้จากสิ่งธรรมดา และมีความตั้งใจที่จะไม่ปล่อยให้วันเวลาผ่านไปอย่างเปล่าประโยชน์ ธรรมะจึงไม่ใช่สิ่งไกลตัว แต่คือความเข้าใจในใจของเรานี่เอง ที่พร้อมจะเปลี่ยนชีวิตให้เบา ให้สงบ และให้เป็นอิสระ เมื่อชีวิตภายในไม่วุ่นวาย โลกภายนอกก็ไม่มีพลังทำร้ายใจได้อีกต่อไป การใช้ชีวิตอย่างมีปัญญา ไม่ใช่แค่การเลือกสิ่งที่ดีที่สุด แต่คือการรู้ว่าสิ่งใดเหมาะสมที่สุดกับเวลานั้น ในบางวัน เราอาจทำได้มาก ในบางวัน เราอาจทำได้น้อย แต่ไม่ว่าอย่างไร หากทุกวันผ่านไปพร้อมความเข้าใจในสิ่งที่กำลังทำ ใจจะไม่รู้สึกขาดทุน เหมือนคนเดินทางไกล บางช่วงต้องก้าวเร็ว บางช่วงต้องหยุดพัก แต่ทุกก้าวล้วนพาไปข้างหน้า หากรู้ว่ากำลังก้าวไปไหน คนจำนวนไม่น้อยเดินชีวิตอย่างเร่งรีบ แต่ไม่รู้ว่ากำลังเร่งไปเพื่ออะไร บางคนเหนื่อยแทบหมดแรง แต่ยังไม่หยุด เพราะกลัวว่าจะพลาดอะไรบางอย่างที่คนอื่นกำลังได้ การมีปัญญาจึงไม่ใช่แค่การรู้มาก แต่คือการกล้ายอมรับความจริงของตนเอง กล้ายอมรับว่าไม่มีใครได้ทุกอย่าง และไม่จำเป็นต้องได้เหมือนใคร เมื่อใจเริ่มเข้าใจธรรมดาของชีวิต ความต้องการจะค่อยๆลดลงเอง เมื่อไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร ใจก็ไม่เหนื่อย เมื่อไม่ต้องอธิบายตัวเองตลอดเวลา ใจก็สงบ เมื่อไม่พยายามฝืนเป็นในสิ่งที่ไม่ใช่ ใจก็อ่อนโยนลงกับตัวเอง การอยู่กับธรรมชาติของใจ ไม่ใช่การปล่อยให้ใจตามอารมณ์ แต่คือการสังเกตอย่างไม่เข้าไปเติมเชื้อ เมื่อความโกรธมา ก็เห็นมันเป็นเพียงพลังอย่างหนึ่ง ไม่ต้องดันออก ไม่ต้องระบาย แค่รู้ว่าตอนนี้โกรธ ความโกรธไม่ได้ผิด การเผลอไปตามโกรธนั่นต่างหากที่พาใจหลงทาง เมื่อความอยากมา ก็เห็นมันอย่างใสๆ อยากได้อยากเป็น อยากเด่น อยากให้ใครรัก ไม่มีอะไรแปลกใหม่ แต่ถ้าเห็นโดยไม่เข้าไปเป็น ก็จะไม่ทุกข์ การเฝ้ามองใจ เหมือนการเฝ้ามองท้องฟ้า เมฆมาแล้วไป ฝนตกแล้วหยุด พายุแรงแค่ไหน สุดท้ายก็ผ่าน แต่ท้องฟ้าไม่หายไปไหน ใจที่มีปัญญาก็เป็นเหมือนท้องฟ้า ไม่ได้ปราศจากอารมณ์ แต่ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำ แม้ความเศร้าจะเข้ามา แต่ไม่ต้องตัดสินตัวเอง แค่รู้ว่าเศร้าก็แค่เศร้า พอถึงเวลา มันจะค่อยๆจางเอง เหมือนหมอกที่เคยหนาแน่น แต่สุดท้ายก็โดนแสงอาทิตย์ละลายไปอย่างเบาๆ หลายคนอยากหลุดพ้นจากทุกข์ แต่พยายามเร็วเกินไป อยากสลัดทันที อยากหายโดยไม่ดูว่าเกิดจากอะไร ธรรมะไม่ได้สอนให้รีบร้อนดับทุกข์ แต่สอนให้เห็นเหตุแห่งทุกข์แล้วเรียนรู้จากมัน เพราะเมื่อเข้าใจเหตุ ผลย่อมเปลี่ยน ในสุทธสูตรย้ำชัดว่า แม้มีธรรมะเต็มปาก แต่ไม่รู้จักพิจารณา ไม่รู้จักวางสิ่งที่ควรวาง ใจก็ยังเต็มไปด้วยความเศร้าหมอง ชีวิตที่เรียบง่ายแบบมีปัญญา จึงเริ่มจากการปล่อยความซับซ้อนที่ไม่จำเป็น ไม่ต้องมีคำตอบทุกข้อ ไม่ต้องหาความหมายให้กับทุกสิ่ง แต่รู้จักอยู่กับสิ่งที่มีอย่างเข้าใจ บางวันมีความสุข ก็อยู่กับความสุขอย่างพอเหมาะ บางวันมีความทุกข์ ก็อยู่กับทุกข์อย่างอ่อนโยน ไม่ต้องผลัก ไม่ต้องดึง แค่เฝ้ามองด้วยใจที่ไม่หลงไปกับมัน เมื่อฝึกได้เช่นนี้ จะไม่กลัวความว่าง จะไม่ตื่นตระหนกเมื่อชีวิตช้าลง จะไม่รู้สึกว่าต้องเติมอะไรตลอดเวลา เพราะเห็นว่าการไม่ต้องการมากก็สุขได้เหมือนกัน และเมื่อใจคุ้นกับความพอ จะเริ่มมีความอ่อนน้อมโดยไม่ต้องแซง จะเริ่มมีเมตตาโดยไม่ต้องบังคับ จะเริ่มสงบได้แม้ยังอยู่ท่ามกลางความไม่แน่นอน นี่คือผลของชีวิตที่ไม่ซับซ้อน ไม่หลงไปกับโลก ไม่เร่งเอาชนะ ไม่จำเป็นต้องชัดเจนกับทุกอย่าง แต่ชัดเจนพอในหัวใจตัวเองว่า จะอยู่ต่อไปอย่างเรียบง่าย แต่เปี่ยมด้วยปัญญา หากเดินไปในตลาดช่วงเย็นจะเห็นหลายคนรีบเร่ง บางคนเดินก้มหน้าเช็คโทรศัพท์ บางคนโต้เถียงกับคนขายเรื่องราคา บางคนซื้อของมากมายจนถือไม่หมด แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังขาดอะไรบางอย่าง นี่ไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนของพฤติกรรม แต่เป็นกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนใจคนได้ชัดเจน ใจที่ไม่มีปัญญานำทาง มักไหลตามแรงดึงดูดของโลก ใจที่ไม่มีหลักธรรมรองรับ มักเร่าร้อนแม้อยู่ท่ามกลางของเย็น ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ไม่ได้แยกออกจากชีวิตประจำวัน หากแต่สอดแทรกอยู่ในทุกขณะของการเป็นอยู่ เพียงแต่ใจนั้นสงบพอจะเห็นหรือไม่ การใช้ชีวิตเรียบง่าย จึงไม่ใช่การปฏิเสธโลก แต่เป็นการอยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทัน เป็นการเลือกในสิ่งจำเป็น วางในสิ่งเกินพอ และหันกลับมามองความพอดีที่แท้จริงอยู่ตรงไหน ลองสังเกตดูว่าสิ่งใดบ้างที่เราแบกไว้โดยไม่รู้ตัว ความกังวลเรื่องอนาคต ความเสียดายอดีต ความคาดหวังจากคนรอบข้าง หรือแม้แต่ความอยากให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ ทั้งหมดนี้คือภาระที่มองไม่เห็น แต่ถ่วงใจให้หนักทุกวัน ในธัมมปทะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้มีปัญญาย่อมรู้จักระวังความคิดเหมือนคนเฝ้าเมืองระวังข้าศึก ความคิดเปรียบเสมือนกระแสน้ำ ถ้าไม่รู้ทิศไหล ใจก็จะถูกพัดพาไปไม่รู้จบ เมื่อมีปัญญารู้ทันความคิดใจ จะไม่ไหลตามคำคน ไม่ล้มลงเมื่อถูกรำคาญ ไม่สูงขึ้นเมื่อถูกชม และไม่ต่ำลงเมื่อถูกตำหนิ นั่นคือใจที่ไม่วุ่นวายแม้โลกจะเปลี่ยน ในสุทธสูตรตรัสไว้อย่างชัดเจนว่า สิ่งใดเป็นสิ่งชำระใจ สิ่งนั้นคือธรรม ไม่ใช่ทรัพย์ ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่การยึดถือในความดีที่เคยทำ แต่คือการเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้งในปัจจุบัน คนจำนวนไม่น้อยแบกอดีตมาใส่ปัจจุบัน แล้วหวังอนาคตจะดี ทั้งที่สิ่งเดียวที่จัดการได้คือขณะนี้ ขณะนี้อาจไม่สวยงาม อาจเจ็บปวด อาจสับสน แต่ถ้ามีปัญญาเห็นมันอย่างตรงไปตรงมา ใจก็จะนิ่ง ใจก็จะเรียนรู้ และใจจะค่อยๆปล่อยวาง ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ได้แปลว่าไม่มีอะไร แต่อาจแปลว่ามีเท่าที่พอดี มีสิ่งจำเป็นเท่านั้น และสำคัญที่สุดคือ มีใจที่ไม่โหยหาสิ่งอื่นเพิ่ม เหมือนคนที่เดินป่า หากสะพายสัมภาระมากเกินไปจะล้าเร็ว แต่ถ้าเลือกเฉพาะที่จำเป็น จะไปได้ไกลกว่ามาก ใจคนก็เช่นกัน ถ้าแบกความอยากความกลัว ความยึดความโกรธไว้มาก ก็เหนื่อยง่ายหลุดง่าย สับสนง่ายและทุกข์ง่าย แต่ถ้าใจค่อยๆฝึกวาง ฝึกดู ฝึกอยู่กับสิ่งที่มี โดยไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น ใจก็จะสงบอย่างยาวนาน ไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกมากมาย ไม่ใช่ว่าโลกภายนอกจะหยุดหมุน แต่ใจภายในจะหยุดสั่นไหว นั่นคือชีวิตที่มีปัญญานำ และความสงบค่อยๆปรากฏ ขอให้แต่ละวันของการมีชีวิต ไม่ถูกเร่งรัดด้วยความอยาก ไม่ถูกเร้าใจด้วยความเร่งรีบ ไม่ถูกดึงไปด้วยสิ่งไร้สาระ แต่เป็นวันที่เต็มไปด้วยความหมาย จากการมองเห็นความจริงตรงหน้า นี่คือชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยแสงแห่งปัญญา